สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Man วันนี้เรามีข่าวสารที่น่าสนใจในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลมานำเสนอครับ เราจะมาเจาะลึกมุมมองของ Tom Lee ที่ว่า Wall Street กำลังเตรียมใช้ Ethereum เป็นโครงสร้างหลักทางการเงิน ไปจนถึงการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Grayscale และข่าวอื่น ๆ ที่น่าจับตามองอีกมากมาย ซึ่งอาจส่งผลต่อทิศทางของตลาดในอนาคตอันใกล้นี้ครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ที่สุดในรอบวันนะครับ กับคำกล่าวของ Tom Lee ผู้ร่วมก่อตั้ง Fundstrat Global Advisors ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงใน Wall Street เขามองว่า Ethereum กำลังจะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักสำหรับระบบการเงินโลก Tom Lee ได้ย้ำมุมมองนี้หลายครั้ง โดยเฉพาะหลังจากที่เขาเข้ารับตำแหน่งประธานบริษัท Bitmine Immersion Technologies ซึ่งเปลี่ยนกลยุทธ์จากการขุดบิตคอยน์มาเป็นการสะสม Ethereum เป็นสินทรัพย์สำรองหลักของบริษัท คล้ายกับที่ MicroStrategy ทำกับ Bitcoin บริษัท Bitmine ได้ระดมทุนถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อเข้าซื้อ Ethereum และปัจจุบันถือครองอยู่กว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนหน่วย คิดเป็นมูลค่ากว่า แปดพัน ล้านดอลลาร์ Tom Lee เปรียบเทียบสถานการณ์นี้ว่ายิ่งใหญ่กว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่สหรัฐยกเลิกการผูกดอลลาร์กับทองคำเสียอีก เหตุผลหลักที่เขามองเช่นนั้นมีอยู่หลายข้อครับ หนึ่ง คือการเติบโตของ Stablecoin และการแปลงสินทรัพย์จริงให้อยู่ในรูปโทเค็น ซึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นบนเครือข่าย Ethereum สอง คือการยอมรับจากสถาบันการเงินขนาดใหญ่ ที่ต้องการบล็อกเชนที่มีความน่าเชื่อถือและทำงานได้ตลอดเวลา Tom Lee ยังคาดการราคาไว้อย่างน่าสนใจว่า Ethereum อาจมีมูลค่าถึง หมื่น ดอลลาร์ ถึง หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า และอาจพุ่งไปถึง หกหมื่น ดอลลาร์ต่อเหรียญในระยะยาว สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้า นี่จึงเป็นคำถามที่น่าขบคิดตามมาครับว่า การที่ Wall Street กำลังจะย้ายโครงสร้างพื้นฐานมาอยู่บนบล็อกเชน จะทำให้ Ethereum กลายเป็นแกนหลักของระบบการเงินดิจิทัลได้จริงหรือไม่ หรือยังมีอุปสรรคสำคัญรออยู่อีกมาก คลื่นการยอมรับจากสถาบัน Grayscale Strategy และ Altcoins ต่อเนื่องจากกระแสของสถาบันที่เข้ามาในตลาด ล่าสุด Grayscale Investment ได้ยื่นเอกสารเพื่อขอเปิดตัวกองทุน ETF แบบ Spot สำหรับเหรียญ Cardano หรือ ADA และ Polkadot หรือ DOT การยื่นขอนี้ถือเป็นก้าวสำคัญ ในการขยายผลิตภัณฑ์ ETF สำหรับ Altcoin นอกเหนือไปจาก Bitcoin และ Ethereum ที่ได้รับอนุมัติไปก่อนหน้า หากสำเร็จอาจช่วยเพิ่มความสนใจจากนักลงทุนสถาบัน และส่งผลให้มีเงินทุนไหลเข้าสู่เหรียญเหล่านี้มากขึ้น ในขณะเดียวกันก็มีข่าวเกี่ยวกับบริษัท Strategy หรือชื่อเดิมคือ MicroStrategy ที่นักลงทุนได้ตกลงถอนฟ้องคดี ที่กล่าวหาว่าบริษัทไม่ได้เปิดเผยผลกระทบที่แท้จริง ของมาตรฐานบัญชี Cryptocurrency ฉบับใหม่ ซึ่งส่งผลให้บริษัทต้องบันทึกขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง กว่า ห้าพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า การถอนฟ้องครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะระยะสั้นสำหรับ Strategy แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการรายงานบัญชีสินทรัพย์ดิจิทัล ที่บริษัทมหาชนต้องเผชิญ จากข่าวทั้งสองนี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อไปว่า การที่ผู้เล่นรายใหญ่อย่าง Grayscale ขยายไปสู่ Altcoin มากขึ้น ประกอบกับบริษัทอย่าง Strategy ที่กำลังเรียนรู้ที่จะรับมือกับกฎเกณฑ์ทางบัญชีที่ซับซ้อน สิ่งเหล่านี้กำลังบ่งบอกถึงการเติบโตอย่างมีวุฒิภาวะของตลาดคริปโต หรือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความท้าทายด้านกฎระเบียบระลอกใหม่กันแน่ ความเคลื่อนไหวในระบบนิเวศ Altcoins นอกจากการยอมรับจากสถาบันแล้ว ระบบนิเวศของ Altcoin เองก็มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจไม่แพ้กัน Justin Sun ผู้ก่อตั้ง TRON ได้ประกาศลดค่าธรรมเนียมเครือข่ายลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นการลดครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เปิดตัวเครือข่าย โดยเขายอมรับว่านี่จะส่งผลกระทบต่อรายได้ในระยะสั้น แต่มองว่าเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญเพื่อดึงดูดผู้ใช้งานใหม่ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยเฉพาะในตลาด Stablecoin ขณะที่อีกฟากหนึ่ง บริษัท Luxfolio Holdings จากแคนาดากำลังวางแผนระดมทุน เจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์ เพื่อขยายกลยุทธ์การถือครอง Litecoin ให้เป็นสินทรัพย์หลักในคลังของบริษัท โดยตั้งเป้าถือครองให้ได้ถึง หนึ่ง ล้าน Litecoin ภายในปี สองพันยี่สิบหก พวกเขามองว่า Litecoin มีข้อดีด้านความเร็วและค่าธรรมเนียมที่ต่ำ เหมาะสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน และที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ Memecoin บนเครือข่าย Solana ที่ชื่อว่า Debt ซึ่งนำค่าธรรมเนียมจากการซื้อขายไปบริจาคเพื่อลดหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกา โดยล่าสุดได้บริจาคไปแล้วกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ที่เรียกว่า Memecoin ที่มีเป้าหมาย คำถามที่เกิดขึ้นก็คือ จากสงครามค่าธรรมเนียมของ TRON ไปจนถึง Memecoin ที่มีเป้าหมายเพื่อสังคมของ Solana เรากำลังได้เห็นโปรเจกต์ Altcoin เริ่มสร้างเอกลักษณ์ที่ยั่งยืนของตัวเอง นอกเหนือไปจากการเก็งกำไรแล้วใช่หรือไม่ เมื่อ Memecoin จะเข้าสู่ตลาดทุน คลัง Dogecoin สองร้อย ล้านดอลลาร์ และข่าวสุดท้ายที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง คือการที่องค์กร House of Dogecoin ได้อนุมัติการจัดตั้งคลังสินทรัพย์ Dogecoin มูลค่าอย่างน้อย สองร้อย ล้านดอลลาร์ โดยมีเป้าหมายเพื่อนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้น เพื่อให้นักลงทุนสถาบันสามารถเข้าถึง Dogecoin ได้โดยทางอ้อม ซึ่งที่ทำให้ข่าวนี้เป็นที่ฮือฮา คือการได้ Alex Spiro ทนายความส่วนตัวของ Elon Musk มานั่งเป็นประธานของโครงการนี้ แม้จะยังไม่มีการยืนยันว่า Elon Musk มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ แต่การที่ทนายความสนิทของเขาเข้ามามีบทบาทนำก็ทำให้เกิดการคาดเดาไปต่างๆ นานา หากโครงการนี้สำเร็จจะถือเป็นก้าวสำคัญที่อาจยกระดับ Memecoin อย่าง Dogecoin ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับในหมู่นักลงทุนแบบดั้งเดิมมากขึ้น และนี่คือคำถามสำคัญสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ คลังสินทรัพย์มูลค่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ ที่มีทนายความชื่อดังเป็นประธาน จะสามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ Dogecoin จากเหรียญมีม ให้กลายเป็นสินทรัพย์ทางการเงินได้สำเร็จหรือไม่ บทสรุปและปิดท้าย จากข่าวสารทั้งหมดในวันนี้ เราจะเห็นภาพรวมของตลาดคริปโตที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่การที่ Wall Street เริ่มยอมรับ Ethereum มากขึ้น การขยายตัวของผลิตภัณฑ์สำหรับนักลงทุนสถาบัน ไปจนถึงนวัตกรรมและความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในโลกของ Altcoin และ Memecoin ทุกอย่างล้วนเป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมในวันนี้ครับ หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารและการวิเคราะห์เจาะลึกในโลก Cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง CryptoMan ของเราไว้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ